สายชนพานางฟ้าไปตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ้านางฟ้าเนี่ยน่ารักสวยด้วย
ไปไปไปรีบไปรีบไปไป
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
นางฟ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
เจ็บขา
นางฟ้า นางฟ้า
เจ็บขา
โอ้ นางฟ้า
เจ็บขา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 
นี่มันขาของนางฟ้า ทำไมอ่ะ
น้องฟ้าเจ็บขา
ขาคนเหรอเนี่ย
คน จะจะขึ้นมาเอาไปชนเจ็บขาบีบี ช่วยนางฟ้าขึ้นหน่อยลุกลุกลุก
พระเจ้าทำไมนางฟ้าฉันหลง ไม่เอา ไม่เกิดขึ้น
โอ๊ยโอ๊ยเปิมปิ่ม
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณนะสายชนแต่พานางฟ้าขึ้นไปตรงนู้นกันเถอะ
ไปเถอะ
โอ๊ยเดินไม่ไหว สายชนอุ้ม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 
อุ้มเลยเหรอ
อุ้ม
คิดไหมอ่ะว่ากูอุ้มได้ไหมนางฟ้า
โอ๊ยเจ็บขา
นานจนรักใครไม่ได้สิรักฉันรักเธอได้ยินไหม เธอทำให้โลก
เอ๊ะ นี่เธอแค่ล้มไปไม่ใช่เหรอ
เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่เธอเป็นเช่นไรเมื่อใจรักรักเธอจึงเข้าใจ